ในเมื่อเบสออกใหม่เราก็ต้องมี UX-18 Mummy Curve เป็น UX-18 ตัวใหม่ ที่เพิ่งออกมาเร็วๆนี้ วันนี้พามาเปิดกล่องกัน ไม่แน่ใจว่าเราจะได้ตัวอะไรกัน มาดูพร้อมกันเลยดีกว่า ใจก็หวังอยากจะได้ตัว ใหม่เลย แต่ก็ เราไม่ค่อยจะมีดวงเท่าไหร่เลยนะ มันต้องไปดูการ์ดเลยแล้วกัน มาดูกันที่เบส รัชเชต บิดกันเลยดีกว่า เบส ทำไมเบสมันไม่เคยจับมาก่อนเลยนะ งั้นขอดูบิดก่อนแล้วกัน กับรัชเชต บิด โอ้ บิดสีแดงโผล่มานี่ โลลัส ยังไงก็น่าจะเป็น White Tiger แต่ตอนนี้น่าจะเป็น Red Tiger แล้วแหละ โลลัสมาอันนี้ <laughs> เราไม่ได้ตัวหน้ากล่องแน่นอน รอบนี้ แต่ก็ไม่ได้แย่นะ โลลัส ส่วนรัชเชตเป็นรัชเชต480 สีส้ม ไปดูบิดกันเลยดีกว่า เพราะไงเราก็ ไม่ต้องลุ้นละตัวที่หนึ่ง เป็น Red Tiger มากับบิด โลลัสสีใหม่ ทำไมไม่ทำเป็นสีแดงมาเลยนะ สีอ่อนมาก ได้ไป06เราไม่ได้ตัวหน้ากล่องนะ แต่ละก็ ตัวนี้ก็ยังไม่เคยมีนะ เพราะว่า White Tiger สีขาวผมก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ แต่ก็ได้ Red Tiger มาแทน เดี๋ยวพาไปดูน้ำหนักของ Red Tiger ดีกว่า เปลี่ยนชื่อให้มันละ จาก White Tiger เป็น Red Tiger ป่ะ ดูน้ำหนักกันดีกว่า น้ำหนักของบิดอยู่ที่ 1.95 รัชเชต8 684 เบรด 3484